สวัสดีค่ะแต่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ผักที่เราปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บผักกันนะคะ ไป Let's go ไปเร็วเหมือนตุ่นเลยหนูน่ะใช่ว้าวนี่มาดูสวนผักที่ย่าปลูกแล้วเคน
Let's go!
เคนมาเก็บผัก
こっちとこっち。
เก็บอะไรอ่ะ
葉っぱ。葉っぱ。あ、虫いる。
โอ้ยกลัวแมลงอีก
やばい。
เป็นลูก
ここ、ここ持って。なんで
เป็นลูกชาวนายังไงกลัวแมลงเนี่ย โอ้
なんで、ここ持つ、ここ。
ย นี่เขาเรียกว่าคาบุนะคะ
取らせていい取らせて。
ไม่รู้ว่า
これ取る。
あ、ちょっと待って。
ที่ไทยมีไหมอ่ะ
それちっちゃい、まだ。大きいの取る、これ。
ก็ปกติเขาเอาไว้ทำพวก
なんかここに
もう一個ある。
หลายอย่างค่ะมี
なんか虫いた。
あ、虫はいるわ。
ซุปมีอะไรอย่างเงี้ย แต่บ้านเราจะชอบใส่
なんか、
あとでちゃんと手洗いよ。
ทำเป็นผักดองนะคะก็คือสเก
ほら
ここ、
โมโนะ
パパ、パパ、
あ、どうだ。
パパ。
あ、どうだ。
เคนโอ้ยดิเคนมาดูแครอทเร็วเคนแครอทแครอท
人参取りたい。
これ人参そうまだちっちゃいのยังเล็กอยู่เลยเล็กๆว้าย no เคนอย่าเหยียบ <laughs> โอ้ยผักหญ้าพังหมดสเกโมโนะอ้าวโซดาผักใส่ไปเอาผักกาดขาวมั่งผักกาดขาว
いい感じに取らったら。
ตัวได้ก็อีกกันนะ ผักกาดขาวอันไหนดีอะ
人参。
どれでもいいの
うん。
これは一番大きいかな。たくみมาเก็บนี่เร็วたくみครับผักใส่เร็ว
臭いこれ取るの？
โหใหญ่มากเลย取って
取れないだろ
こうやって斜めしてそうこうかな。
う。うん。抜いたっていいよ。
はい、頑張って。グッ
いけ。
いけ。
いけ。お、いけ。おい。
เคนวะเคนไปช่วยด้วยไป
<laughs> 顔すごい顔。
ช่วยพี่หนูด้วย
食べない。
頑張ってる。
一緒にやろう。
お。
一緒にやろう。เคนวะโอ้เอ้าโอ้โหเคนมันเคนไอ้ 3 2 1 ไอ้เคนมกแต่เอา one more
お、もうちょっとだ。
เอาอีกรอบนึง
匠、
อ่ะทำอีกรอบนึงสิ 3 2 1อืดอื
もうちょっと取れるぞ。
ด โอ้ย มันใหญ่มากเลยโอ้โหแตกหมดแล้วมั้งน่ะเนี่ย หญ้าเขาปลูกแต่เขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเขาปลูกแบบธรรมชาติเลยมันก็เลยแบบว่า มีแมงมีอะไรมากินหน่อย เคนโตไปไหนลูก โอ้ยเคนโตหนูไม่เล่นน้ำขังนะลูก มาไปดูแคบิสึวะบ้าบาโนแคบิสึวะこれแคบิสึโอ้ย ก็มันก็โอเคอยู่นะ ปอกเปลือกข้างนอกออกอ่ะ ปอกเปลือกข้างนอกออกมันก็สวยเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นถั่ว ส่วนอันนี้ก็เป็น อะไรอะเนกิเหรอ เป็นเนกิอะไรอะภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะโอ้ยลืมแล้ว ต้นหอมต้นหอมแบบต้นใหญ่อะต้นใหญ่ของญี่ปุ่น
หนูไม่เหยียบนะลูกทาคุมิครับ ไม่เหยียบนะ ไหนได้อะไรแล้ว ได้อะไรเกี่ยวหาแก้ได้ ได้อะไร ได้หักไฟกับข้าวบูเหรอ เหลืออะไรอ่ะ
โอ้ยอยากได้ผักสลัดเอาไปห่อเนื้อย่างอ่ะ
ああ、踏んでる。あ、ケンは？
โอ้ยอยากกินเนื้อย่างขึ้นมาทันทีเลย แล้วเมื่อไหร่จะผอมเนี่ยหญิงจัง อุ้ยอันนี้ก็มีเอานี่ด้วยเอานี่ด้วยเอานี่ด้วย อ่ะถอดเลยอ่ะ
これ
โอ้ยมันถอนง่ายไม่ต้องออกแรงขนาดนั้นอุ้ย
うん。
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ กระจุกกระจิกน่ารักแท้ กระจุกกระจิกมากเลยอ่ะโอ้ย
なんでそんなちっちゃいのそれ、
โอ้โหพ่อบ่นแล้วเห็นไหมพ่อบ่นหนูแล้วหนูถอนอันเล็กอะลูก
もったいないな。
こっち取ってみる。
อ่ะ
待って待って。
もう一回植えていい？
いや、植えてもダメだ。
เอ็น取って。
いけ。あ、なんか割れてるな。
あ、もうダメだ。
あれダメだな。
กินไม่ได้มันแตกแล้วนั่นน่ะ อ่ะ เอออันนี้ดีอ่ะ
あら、
เอ้า
なあ、こっち入れといて。
หนูเก็บใส่สิ
こっち置いといて。
เก็บใส่ตะกร้าเออ ทำไมผักบ้านนี้มันเละอย่างนี้เนาะ <laughs> มันกินได้ไหมแคนอีโกอีโกนี่เด้ อีโกโทเต
ケン、よし、じゃあケン。ケン、これ、これ、これ。
はい
これ取ってみ、これ。
取ってみ。
これ、これ。うん。お、取れたー。
โอ้ยทำไมมันถอนง่ายขนาดนี้อ่ะใส่นี้
こっち、こっち、こっち、こっち入れて。ケン、こっち、こっち、こっち。
แคนเอามาใส่นี้ลูกใส่นี้ใส่ตะกร้า
こっち入れといて。ケン、
โคจิ
こっち、ここ、ここ、ここ。
เอามาใส่นี้เออ เคนเนี่ยบอกยากมันเอาแต่เล่นน่ะ
あー。
もらったら。
ไหนไปไหน อ๋ออันนี้มาเดี๋ยว ให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นสวนเป็นข้าวโพดหวานนะคะเอามันหวานจริงๆนะ มันกินได้ทั้งแบบกินสดๆได้เลยอ่ะคือหวานจริงๆอ่ะบอกเลย แบบอร่อยอ่ะคือหวานแบบเด็กชอบมาก เดี๋ยวถ้ามันออกรวงแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ อันนี้เป็นวิวหลังบ้านนะคะ โอ้ยแดดเปรี้ยงมากเลย อ้าวไปไหนมานี่
อ้าวมานี่แล้วเคนมานี่ มันล้มอยู่ในดงไอ้นี่แล้วมานี่แล้วเคนครับเคนมาหาแม่แล้ว มานี่ โอ้ยเด้โอ้ยเด้
あれに。
Good เคนเอาไปใส่ตะกร้าไปลูกไป โอ้ยระวังหงายเด้อ โอ้
どうしたの？うん。あ、ね。
พ่อถืออะไรน่ากลัวมากเลยดูสิ
切る？
ถืออะไรเฮ้ย
いいよ。
อ๋อมัน
なんで
เอามา
下から
自分でやらない、やりたい
ตัดนี้
切っちゃおう。
のになんで？
お。
เย้硬い葉っぱ取っててね。
これも？
いや、それ大丈夫。残しといて。
これ？
うん、大きいやつ。そう。
うん。เอาอีกอันหนึ่งถอนอีกใบหนึ่ง
うん。お、そうそう。
これも？
อืมอันนั้นแหละอ่ะ
หนูน่ะเอาแต่เล่นเลยเนาะไม่ช่วยงานเลยเนาะ ฮะเคน เคน <laughs> อ่ะเอาไปเก็บใส่ไป โอ้ยได้ผักเยอะเลย จะเอาไปทำสเกโมโนะนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กิจกรรมหลังจากกลับจากโรงเรียนนะคะ ก็พาเด็กๆไปเก็บผักมานะคะ เหนื่อยมากบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้ว มาเดี๋ยวแม่จะได้ไปทำแม่จะเอาไปทำผักดองนะคะนี่นะคะ ไปบ๊ายบายก่อนทาคุมิครับเคนโตครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายไม่มีใครบ๊ายบายเลยเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย